สวัสดีครับ พบกันอีก เช่นเคยนะครับกับ เฮียไก่บ้านเศรษฐีนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ งวดนี้นะครับก็จะมา ให้ชมกันใน งวดประจำเลขงวดประจำวันที่ 16 นะครับ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ชมคลิป ใหม่ๆ อัปเดตกัน เรื่อยๆนะครับ ทาง ช่อง YouTube เฮียไก่บ้านเศรษฐีนะครับ ก็แนวทางแรกนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แนวทางแรกเราไปดูกันที่ เลขฝ่ามืออรหันต์นะครับ ฝ่ามืออรหันต์นะครับ สองตัวมาตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ วางไว้ที่1กับ8นะครับ ฝ่ามืออรหันต์งวดที่แล้วก็เข้า1เต็มๆนะครับ งวดที่แล้วงวดนี้นะครับมี1กับ8นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบแนวทางนี้ก็ นะครับ ติดตามกันได้นะครับ <coughs> ดูแล้วมันน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็แนวทางที่2ที่ผมจะนำเสนอก็ เป็นดีสุดยอดนะครับ ดีสุดยอด อันนี้ ย้อนหลังให้ดูคร่าวๆนะครับ งวด1เมษายนนะครับ ของเขาให้วิ่ง3บน3ล่างนะครับ แต่ว่าผมมาจับเองเนี่ยนะครับ ผมก็จะจับที่3กับ7นะครับก็จะมาตัวหนึ่งนะครับ3กับ7มาตัวหนึ่งก็เข้า270เนาะมา7นะครับ มาต่อไป16เมษายนให้วิ่ง6บนล่างนะครับถ้าผมมาจับเองก็จะเป็น6กับ0นะครับ6กับ0มาตัวหนึ่งก็จะเข้า6นะครับ5 6 5 6 2ตัวของเขาเนี่ยเข้าตรงๆนะครับ6 5 5 6นะครับ นี่ใครสนใจก็ติดตามไว้นะครับ ดีสุดยอดหาดูเอานะครับ มาดูเอา แล้วก็งวดต่อไปนะครับ2พฤษภาคมนะครับ ดีสุดยอดให้5นะครับให้5ผมมาจับเองเนี่ยนะครับ ก็จะมี5กับ8มาตัวหนึ่งนะครับ5กับ8มาตัวหนึ่งนะครับส่วนเลขส่วนใหญ่จะเข้าล่างนะครับ ดีสุดยอดนะครับท่านก็ลองดู5กับ8ปรากฏว่างวดที่แล้วเนี่ยเข้า18ใช่ไหมครับ สำหรับงวดนี้นะครับ วางไว้ที่1บน1ล่างนะครับ ถ้าจะจับอีกทีหนึ่งก็จะมี1กับ8นะครับ1กับ8ตัวมาตัวหนึ่งหรืออาจจะมาทั้ง2ตัวก็ได้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ส่วนแนวทางของเฮียไก่บ้านเศรษฐีเองเนี่ยนะครับ วางไว้ที่5นะครับ5บน5บน5ล่างนะครับ เลขของเฮียไก่บ้านเศรษฐีนะครับ เลขวิ่งนะครับ วิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียววิ่งตัวละหมื่นหรืออาจจะตัวละพัน 2,000ก็แล้วแต่นะครับ วางไว้ที่5บนกับ5ล่างนะครับ ตอนนี้หวยพวงเนี่ยนะครับ ผมก็จะวางไว้ที่ 18530 นะครับ 18530 เป็นหวยพวงนะครับหวย 5 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะจับที่ 013 015 018 035 038 058 135 138 158 แล้วก็ 358 นะครับ 2 ตัวก็จะมี 01 03 05 08 13 15 18 35 38 58 นะครับ ทั้งหมดก็ 3 ตัวก็ 10 ชุดนะครับ2ตัวก็ 10 ชุดนะครับ ถ้าใครทุนเยอะทุนหนาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเล่น 3 ตัวเนี่ย6กลับไปเลยนะครับ โอกาสที่จะถูก 3 ตัวตรงๆเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ก็มีเยอะเหมือนกันนะ ก็ถึงถ้าไม่ถูกเนี่ยนะครับงวดหน้าเราก็แก้ตัวใหม่อีกครั้งนึงซึ่งมันก็ยังไม่หมดเยอะสักเท่าใดนะครับ ตามไปเรื่อยๆ มีสิทธิ์ที่จะ โดนเต็มๆนะครับ โดนเต็มๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกันไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดแจ้งเตือนกันไว้นะครับ ทาง YouTube เฮียไก่บ้าน เศรษฐีนะครับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ